ใช่ค่ะหายไปเลี้ยงลูก
อืม
ค่ะแล้วก็
ตายละ
ทำนู่นทำนี่หลายอย่างด้วยค่ะใช่
อันนี้เป็นสัญญาณที่แบบพี่เนยจะกลับมาแบบเต็มตัวอีกครั้งไหมฮะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นแบบชิ้นแรกที่กลับมาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคลียร์เวลายังไงครับพี่เนยแบบต้องน้องน้องก็ยังต้องดูแลต่อต้อง
ชีวิต
ใช่ก็
ทำงานด้วย
มีอาทิตย์หนึ่งเราก็เคลียร์ว่าแบบ มาทำงานวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตกลงกับที่บ้าน <laughs> เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่อาร์มโอเค
ใช่เขาโอเคค่ะเขาก็อยากจะแบบเห็นเราได้กลับมาทำงานที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราโตจากตรงนี้ด้วย
อย่างน้องๆติดแม่ไหมครับเพราะว่าจะอยู่กันตลอดเนาะแล้วพอต้องเออ
ติดค่ะติดติดเหมือนกันก็ แต่ว่าเราก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากอยู่แล้วค่ะก็ยังมีเวลาที่จะแบ่งให้เขาอยู่เยอะมากมายค่ะ
อันนี้พูดคุยกับคุณสามีหรือยังครับว่าจะดูแลแบ่งกันยังไง
พูดคุยก่อนเลยค่ะ <laughs> เป็นอันดับแรกก็จะล็อกวันที่นายถ่ายรายการฉันวันนี้วันนี้นะ ป้าอยู่บ้านนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็จะเข้าใจค่ะ
อย่างนี้มันจะตามมาด้วยละครอะไรอย่างนี้สั้นๆไหมพี่เนย
ถ้าละครยาวน่าจะยังค่ะเพราะว่าเนยก็อยากจะเต็มที่กับรายการก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราค่อนข้างใหม่กับพิธีกรเพราะเราไม่ได้ทำมานานแล้วด้วยค่ะแล้วก็ ถ้าละครสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้จัดการเนยมีถามไว้บ้างว่าจะรับไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวดูว่าอันไหนที่มันแบบ เข้ากับเราจริงๆแล้วถ้าใช้คิวไม่มากก็เดี๋ยวว่ากันค่ะแต่ว่าขอให้รายการเศรษฐีป้ายแดงแบบว่า ได้รับการแบบว่า <laughs> มั่นใจก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้เนยก็แบบ ยังตื่นเต้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เริ่ม
คือเรามองเรื่องการทำงานที่แบบไม่ต้องใช้ระยะเวลานานเป็นหลัก
ค่ะ ก็ไม่อยากจะให้ลูกแบบเดี๋ยวลูกจำหน้าไม่ได้ <laughs> ถ้าออกมาตั้งแต่เช้าแล้วกลับดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเริ่มชินแล้วใช่ไหมคะกับการแบบว่าต้องอ่านข่าวต้องอะไรอย่างเงี้ยกันในรายการ
สนุกค่ะมันแบบมันเหมือนเราถ่ายละครมาเป็น10
อืม
ปีใช่ไหมคะพออันเนี้ยมันเหมือนกับอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มันตื่นเต้นมากๆที่ ได้กลับมาทำงานแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดันว่ารายการเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอเดียทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คนก็จะถามเรามาเยอะมากเลยว่าเราเริ่มต้นทำธุรกิจทำอะไรยังไงค่ะบางทีเราตอบคนเดียวอาจจะแบบ ไม่หมดรายการนี้ค่ะจะตอบโจทย์ทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยตัวเอง ได้ไอเดียใหม่ๆอย่างเนยเนี่ยค่ะทำธุรกิจมาตั้งหลายปีละแต่พอมาทำรายการจริงๆเนยจะตื่นเต้นแล้วก็ว้าวทุกครั้งเวลาที่ดูวันนี้แขกเป็นใครเขาเริ่มต้นมายังไงเขาแบบรวยได้ยังไงซึ่งแต่ละคนค่ะต้องบอกว่าชีวิตเหมือนแบบละครอะ คือเราเล่นละครมาชีวิตเขาแบบกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคคือมันไม่ง่ายเลยทุกอาชีพไม่ได้แบบคนที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบทุกคนฝ่าฟัน มาเยอะมากค่ะแล้วก็รายการนี้มีไอเดียตั้งแต่คนเพิ่งเริ่มทำจนประสบความสำเร็จแบบใหญ่โตซึ่งเป็นรายการที่ว้าวจริงๆอยากให้ผู้คน คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
ดูแล้วก็รวย
เนยเองว้าวไหมฮะการทำหน้าที่พิธีกรเพราะว่าเนยก็ใหม่พี่ป้องก็ใหม่ต้องมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ว้าวมากเลยค่ะ <laughs> แต่โชคดีที่มี พิธีกรทางไทยรัฐอยู่แล้วที่เก่งมากๆในการช่วยเราอยู่ในช่วงแรกนะคะแล้วเราก็พยายามทำการบ้านเยอะมากๆแล้วก็ ศึกษาเรื่องแบบ วิธีการที่เราจะเข้ากันแล้วมันให้มันเนียนไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ยากเลยจะบอกว่าทุกคนน่ารักอารมณ์ดีแล้วไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคุณผู้ชมนอกจากจะได้ไอเดียใหม่ๆแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะสนุกไปกับพวกเราด้วยค่ะใช่
เรื่องความรักนิดนึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาสามีก็จัดหนักไม่เบานะ
ค่ะเรื่องความรัก
เปย์เปย์หนัก
คะ
เอาจริงคือไปสั่งมาเองอะละค่ะแต่พอดีเนยจะสั่ง
เป็นอ่ะ
<laughs> คือไปสั่งมาเองอันนี้เล่าเลยค่ะแต่ทีนี้เขามาส่งช้าคือเนยอะแพลนว่าจะให้ของขวัญตัวเองแบบ ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาติดโควิดช่างไม่ว่างแล้วนางดันมาส่งแบบวันเลนไทน์อย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้สามีแบบ น้อยหน้าต้องทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว พอเขาจะเก็บตังค์สามีก็เดินมาพอดีก็เลยเรียกเขานางก็เลยมาโอนให้คนที่มาส่งของอะไรอย่างเงี้ยก็ปุบปับรับโชคไป
เป็นของขวัญวาเลนไทน์ไป
ค่ะ ใช่นางก็เลยบอกว่ารวมวาเลนไทน์ตรุษจีนวันครบรอบที่จะเดือนหน้าจะครบรอบ12ปีที่คบกันค่ะนางก็เลยรวมไปเลยเออไม่เป็นไรรวมได้
ความรักยังหวานชื่นเหมือนเดิมไหมฮะเนยลูกสองคนแล้ว
ดีค่ะแต่ความรักของเนยกับเขาเนี่ย คือไม่ได้หวือหวาอะไรอยู่แล้วค่ะค่อนข้างจะเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนสั่งของมาแล้วเขามาเห็นแอบตกใจหรือยังไง
ก็ต้องตกใจนิดนึง <laughs> อุ้ยมันดูหลายชิ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาล่ะคะเขาตกใจกว่านั้นไหมคะ
ก็ มาก็นิดนึง <laughs> แต่ว่าก็รวบยอดแล้วอะค่ะก็ถือว่าปีนึงทั้งปีไปเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจหรอกจริง <laughs> ค่ะ
แต่มันเป็นจังหวะพอดีที่พี่อาร์มเขาแบบออกมาพอดีแล้วจ่ายตังค์พอดีใช่ไหมพี่เนย
คือจังหวะนั้นเนยก็ตั้งใจไว้แล้วแหละ
นัดไว้ว่าจะมาเวลานี้นะ
ว่าเดี๋ยวออกมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าระหว่างดูก็บอกให้ร้านเขารอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวสามีน่าจะลังลงมาใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากเสียหน้าไหมล่ะมีคนมาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานวันนั้นเป็นวันที่แบบสนุกดีค่ะ
เป็นแผน
เรียกว่าปล้นได้ไหมคะปล้น
ปล้นได้ใกล้เคียง เรียกว่าปล้นได้ค่ะใกล้เคียง
เมียปล้นสามีก็เปย์
ไม่ผิดหรอกจริงๆเราก็ปล้นได้แหมเป็นสามีภรรยากันค่ะปล้นได้
เรื่องน้องเป็นไงคะตอนนี้
เออลูกน้อง
น้องก็
ในการเลี้ยง
ดีแล้วค่ะเพราะลลินก็แบบเกือบจะ11เดือน10เดือนกว่าค่ะค่อนข้างจะแบบรู้เรื่องอะไรเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยค่ะก็โตขึ้นเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งสองคนอยู่ในวัยไล่ๆกันพี่ชาย
ห่างกัน
เหนื่อย
ช่วยน้อง
2 ขวบครึ่งค่ะอาคินเป็น3ขวบกว่าแล้วลลินก็แบบเกือบเกือบขวบอะไรเงี้ย10เดือนกว่าค่ะ
ไหมครับ
การเลี้ยงลูกสองคนมีแอบคุณแม่ปวดหัวบ้างไหมคะ
เหนื่อย
ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนจะโตทันกันนะคะก็เหมือนเลี้ยงกันทีเดียวเลยอะค่ะก็เดี๋ยวนี้พี่เขาก็ดูแลน้องดีค่ะเริ่มจะแบบคุ้นชินกับการมีน้องละตอนแรกเขาอาจจะแบบยังแบบงงๆอยู่ว่าแบบอยู่ก็มีน้องเบบีมาอย่างเงี้ยค่อยๆปรับตัวแล้วตอนนี้คือถ้าถามว่าใครถ้าถามว่าคิดว่ารักใครที่สุดในบ้านเนี่ยเขาจะตอบว่ารักตรงน้องแม่ก็ถามว่าเพราะอะไรเพราะน้องเบบีตัวเล็กอยู่คินก็เลยต้องรักที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เริ่มแบบ ปรับตัว รักน้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาพี่เนยแบบปลูกฝังให้แบบว่าอาคินรักน้องหรือดูแลน้องอะไรช่วยเลี้ยงน้องอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าวันไหนคุณแม่ออกมาทำงานข้างนอกนะอาคินต้องช่วยเลี้ยงด้วยแล้วเดี๋ยวอาคินก็จะแบบมีรางวัลจากคุณแม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับไปก็จะถามว่าวันนี้ช่วยเลี้ยงน้องไหมทำอะไรให้น้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาคินเอาขนมอันนี้ให้น้องนะวันนี้แบ่งของเล่นอันนี้ให้น้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจำไว้เพราะแม่สั่งไว้
แต่ให้รางวัลเขาจริงๆใช่ไหมคะ
ก็ให้รางวัลจริงๆค่ะก็เป็นรางวัลที่แบบเขาอยากได้อะไรจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะดูว่าเขาทำความดีอะไรก็จะมีดาวติดให้หนึ่งดวงหนึ่งดวงครบห้าดวงได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเริ่มทำกันเพราะเริ่มจะรู้เรื่อง
ให้เป็นอะไร
พอ3 ขวบกว่านี่เขาเริ่มรู้ละว่ารางวัลมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มที่จะ สนุกขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้วิธีนี้ดีไหมคะในตัวของเราเอง
สำหรับเนยนะว่าวิธีนี้ดีนะคะมันเหมือนกับ ให้น้องได้รอเพื่อจะทำอะไร บางอย่างเหมือนรอว่าเออเราต้องทำความดีมันจะมีดาวความดีเพิ่งซื้อมากำลังเห่อเลย ลูกก็จะทำความดีอะไรปุ๊บก็อ่ะแม่ให้หนึ่งดาวไปติดไปติดครบ10ดาวคินอยากได้อะไรของเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คือเราพยายามไม่ spoil ลูกคือลูกต้องมีของมาแลกจะได้อะไรไปสักชิ้นหนึ่ง
ค่ะช่วงนี้เขารู้เรื่องแล้วอย่างก่อนนี้เราก็แอบ spoil ของเล่นแต่ว่าพอเขา3 ขวบกว่าในคิดว่าเขารู้เรื่องแล้วว่ามันต้องทำงาน ถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ยเนยก็บอกว่าเออเนี่ยคุณแม่ออกมาทำงานนะเพื่อจะได้แบบว่าอาคินจะได้มีตังค์ไปเรียนหนังสือหรือจะไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาซึมซับว่าแต่ละอย่างมันไม่ได้มาด้วยความง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้มองว่าเหมือนแบบทำความดีเพื่อที่หวังจะได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยต้องอีกแบบนึงไหมคะ
ต้องเหมือนพยายามที่จะพูดไปแบบ
อีกไหม
ให้เคลียร์ค่ะไม่ใช่แบบว่าทำเพื่อจะได้อย่างเดียวคือบางทีมันสิ่งที่ทำ คุณแม่รักน้องนะเพราะเรามีพี่น้องกันสองคนอะไรเงี้ยคือต้องคือเป็นแม่ค่ะต้องแบบพูดปากเปียกปากแฉะพูดจนกว่าจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วอย่างพี่เนยออกมาอย่างเงี้ยน้องเขามีงอนอะไรอย่างงี้ไหมฮะออกมาทั้งวันอะไรเงี้ย
อ๋อไม่งอนนะคะค่อนข้างแบบเข้าใจคุณแม่กลับมากี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้กลับไปปุ๊บก็ถามว่าคุณแม่เหนื่อยไหมคินไปเอาน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนเวลาป้ากลับมาเราก็จะบอกว่าอาคินต้องไปถามป้านะป้าเหนื่อยไหมแต่บางทีป้าไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกแต่ว่าเราก็เหมือนกับแบบไปถามซิป้าเหนื่อยไหมจะเอาน้ำให้ป้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็จะรู้แล้วว่าคุณแม่เหนื่อยคือบางทีเราไปถึงเราก็แบบเหนื่อยมากเลยวันนี้คุณแม่ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็น คือสำออยอะเนาะ <laughs> คือจะให้ลูกแบบอ้อนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคุณแม่เหนื่อยเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ชื่นใจค่ะ
มันก็เป็นวิธีของเราเนี่ยค่ะ
หายเหนื่อย
<laughs> ใช่ใช่
แล้วความเซ็กซี่ล่ะคะ
มันไม่ชื่นใจ
คุณแม่
ความเซ็กซี่อะครับ
คุณแม่ยังเซ็กซี่อยู่เลย
ก็ดูแลตัวเองค่ะก็ยังไม่อยากพังนะคะ <laughs> ก็ดูแลตัวเองเท่าที่จะทำได้ค่ะเพราะลูกสองนี่แบบ มันก็อ้วนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามดูแลตัวเองก็ทานอาหารที่มีประโยชน์จะได้อยู่กับลูกไปนานๆค่ะ